สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ สวนสยามทะเลกรุงเทพสยาม Amazing Park นะคะ สวัสดีครับ น้องเบรฟวันนี้เที่ยวที่ไหนครับ สวนสยามสยามพาร์คซิตี้นะครับ นี่นะคะข้างหน้าเป็นธีม ไดโนเสาร์
ตอนนี้ที่เรานั่งอยู่ก็คือ
โขดหินของไดโนเสาร์เหรอคะ นี่ตรงพื้นเป็นสีรุ้งแบบนี้ด้วยนะ นี่แค่ทางเข้าก็สวยงามแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะจ๊ะ นี้เราเข้ามาที่สยาม Amazing Park แล้วนะ มันมีได้ดีล เจ็ดเจ็ด จาก Lazada นะ ได้บัตรมาบัตรผู้ใหญ่ราคา สามร้อยสิบห้า บาท บัตรเด็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้หลังจากฝนตกก็นี่ไฮไลท์ของม้าหมุนม้าหมุนสองชั้น วันนี้เปิดชั้นสองด้วยเบฟ นี่บูมแรง วันนี้ฟ้าฝนครึ้มๆใช่ไหม วันนี้ฝนตกนะ จะเห็นว่าพื้นเปียกๆนะคะ
วันนี้เขาเปิดให้
วันนี้เบฟจะเล่นอะไรอันดับแรกม้าหมุน
ม้าหมุน
เย้ ไปลุยกันเลย
แล้วพอเราเล่นม้าหมุนเสร็จเราจะไปเล่น
เล่นเลยครับ
ที่ดูวิว
ที่ดูวิว โอเค ลุย แต่น้องเบฟจะไปขึ้นม้าหมุนหมุนหมุนติ้วติ้ว นี้เราขึ้นกันมาที่ ม้าหมุนแล้ว น้องเบรฟขึ้นมา สีเขียว บายบายนะจ้า
เห็นล่องตรงด้วย
ไหนนี่ ตรงนั้นจะเห็นเป็น ล่องซุงด้วยนะ แล้วก็มี นี่ เดี๋ยวเรารอม้าหมุนออกนะคะ ม้าหมุนออกแล้วจ้า เสียวไหม เกาะดีๆนะคะ เพราะว่านั่ง มันกระตุกกระตุก <laughs> มากระตุก มากระตุกกระตุก อันนี้น้องเบฟนั่งม้าตัวใหญ่ด้วยนะเพื่อนๆนี่เจ้าม้าสีเขียวพาน้องเบฟไปอย่างปลอดภัยด้วยนะ บ๊ายบายนุ่นป๊าป๊าบ๊ายบาย ใช่ บูมแมลงออกแล้วนู่น โอ้ บูมแมลงออกแล้ว นู่นเบฟป๊าป๊าอยู่ทางโน้น
อะไรเหรอ
ป๊าป๊าอ้าวไปทางโน้นแล้ว <laughs>
อะไรเหรอ
ป๊าป๊าขึ้นม้าหมุนกับเราไม่ทันนะครับ
ถ้าเราเล่นเครื่องเล่นนี้ผ่านเครื่องเล่นนี้ไปเราจะอันอื่นเราจะไม่กลัวเลย
ใช่ ถ้าเราผ่านม้าหมุนไปได้อันอื่นเราก็จะไม่กลัวแล้วนะครับ วันนี้เบฟจะเล่นหรือเปล่า
เล่นอะไร
ล็อกบูม กล้าเปล่า ครั้งที่แล้วเล่นแล้วเป็นไง เคยเล่นแล้ว ครั้งที่แล้วเสียววืดเลยใช่ไหม เสียววืดเลยนะคะเพื่อนๆ ยังทำใจไม่ได้ โอเค เดี๋ยวไว้เผื่อทำใจได้ก็จะไปลองดูนะ แต่ถ้าไม่ได้เล่นก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆ รอยังทำใจไม่ได้เลยเหรอ โอเค เอาไว้วันไหนที่น้องเบสทำใจได้เราจะไปลองกันอีกครั้งนะครับ โอเค ตอนนี้ม้าหมุนของเราก็หมุนดึงๆไปเรื่อยๆ มีกระตุกกระตุกนี่ เป็นอย่างนี้นะคะ
ใช้ได้นะ
อืม นี่ ตอนนี้เราหลังจากเล่นม้าหมุนมาแล้วเราก็จะมากันต่อ เราจะไปโซนไหนต่อครับ
ไป รถไดโนเสาร์
ไปไดโนเสาร์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถดูไดโนเสาร์กันนะจ๊ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายตุ้ง